สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนซองคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางตัวเลขค่ะ จะเป็นในส่วนแนวทางลาววันนี้นะคะลาววันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่ รวมแนวทางในคลิปนี้ ห้า สำนักด้วยกันนะคะ จังใดเขามาแล้วนะคะ ก่อนสิเขาไปรับชมรับฟังแนวทางที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันน้ำแน่เนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆ เวลาทางช่องลงแนวทางไปเนาะ เอาบ่เว้าหลายยายห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้หาเซียนนะคะ เพิ่นจะมีที่ดีที่เด็ดอีหยังมาฝากมาตอนเฮาค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพอกันเป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันนะคะ ช่วงเวลาน่าจะเที่ยงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ มือใดที่มีเลขลาวหันละทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะเซียนส่องก็จะบ่ลืมที่จะเอาแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ เมื่อนี้มาซาแน่นะคะ ฝนตกแห้งแห้งแต่เมื่อคืนนี่นี่ฟ้ายังห้องเฮิมเฮิมอยู่นะคะ เออบ่ได้เกี่ยวดอกเว้าสู่ฟังซื่อๆ <laughs> บ่ได้ไปนั่งเว้าตากฝนเดตี เอฟ ซี ว่ากะจักแล้วเออฝนตกมันก็นอนแสบก็ตื่นสวยเป็นธรรมดาหั่นละเออนี่ละแนวสิเว้าสู่ฟังเอาเว้าไปแนวอื่นแล้วบาดนี้ ก็เลยมาซาหนนะเนาะเป็นแนวทางเป็นคลิปแรกนะคะ มือใดมีเลขลาวเซียนส่องก็จะเฮ็ดเลขลาวลงให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะสองคลิปนะคะรวมหกสำนักเนาะในมือนึงนะคะ ในทุกมือที่มีเลขลาวนะคะ ลงเลขลาวเสร็จแล้วก็จะพาไปตามต่อรัฐบาลไทยอ่ะเดี๋ยวรัฐบาลไทยเฮาค่อยเว้ากันว่ามือนี้จะไปตามของไผแน่เนาะวนกลับมานะคะ ในส่วนแนวทางลาวคลิปนี้นะคะ จะร่วมหาสำนักในคลิปเดี่ยวคือเก่าหนละคุณพ่อคุณแม่ก็มีแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเนาะเซียนโคราชเซียนสิรินธรเซียนสองห้องนะคะแล้วกะลาวปริศนาคือเก่านะคะ แล้วผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของผู้เฒ่าน้ำโชคเนาะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้จบก่อนนะคะเซียนส่องลงคลิปร่วมให้ลงเสร็จแล้วก็จะโทรสัมภาษณ์พ่อคือเก่าหนละมีแนวทางของพ่ออยู่คือเก่านะคะอ่าเว้าถึงเลขลาวมือวันศุกร์เนาะทวนกันก่อนมีของผู้ใดเขาแน่นอ อ่า เซียนสองห้องนี้จะเข้าเป็นเลขวิ่งเนาะเข้าไปที่วิ่งศูนย์นะคะเซียนสิรินธรกับเขาวิ่งศูนย์คือกันนะคะอ่าปู่ซุ่มเงียบนะคะนี่เอาปู่ซุ่มเงียบนะคะคุณพ่อคุณแม่อันนี้รัฐฐานเก้านะคะอย่าเฝ้าแคปหน้าจอเด้อนะคะเซียนส่องออกมาให้เบิ่งซื่อๆนะคะ ปู่ซุ่มเงียบเข้าไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะเป็นเลขล่างหกเลขล่างสี่ตัวเนาะเป็นตัวเน้นของปูพร้อมนะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ปู่ซุ่มเงียบเนาะ แล้วก็อ่ะส่วนใหญ่สิเขาเป็นเลขวิ่งกันนะคะ และกับพ่อผู้เฒ่านำโชคเอาโชว์ให้เบิ่งก่อนนะคะ ให้เป็นอ่าให้คุณพ่อคุณแม่ติดตามคลิปถัดไปนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะพ่อสุระกะเข่าห้ากับหกมาทั้งสองจับคู่นำกันคุณพ่อคุณแม่นะเลขเลขจับคู่ที่พ่อจับให้กับเขาไปที่ห้าศูนย์เต็มๆนะคะอ้าวเดี๋ยวค่อยถามเบิ่งกันว่ามื้อนี้พ่อจะปล่อยตัวใดเนาะ มาเบิงแนวทางของมือนี้กันเลยนะคะ เปิดสำนักแรกนะคะ มาเปิด กันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบเลยละกันนะคะ ลาวมือนี้เนาะจันทร์ที่แปดกรกฎาคมหกเจ็ด แนวทางของปู่ซุ่มเงียบวันนี้นะคะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่เจ็ดกับเก้านะคะ ฟันเน้นไปที่เจ็ดค่ะ ให้เลขสามโตมาสองหาง ห้าเจ็ดสอง ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วนเลขจับคู่นะคะ ปู่จับมาให้หกหางด้วยกันเนาะ มีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหนึ่งค่ะ ส่วนโตที่ปูเน้นนักนะคะ วงกลมแดงจึงคืงนะคะ ไปที่เจ็ดสอง เจ็ดห้า เก้าสอง และก็เก้าห้าเนาะ เอาลองพิจารณาเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่ มักคู่ใดเลือกเบิงสิเอาคู่ที่ปูเน้นก็ได้นะคะ หรือว่ามักคู่ที่ปูบ่เน้นก็ลองพิจารณาเบิงนะคะ ปูบอกว่าที่สำคัญนะคะ เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดวสัน ฝากมาตามนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตามสำนักที่สองแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ โอเคแล้วเนาะ น่าจะเรียบร้อยกันแล้วนะคะ มาตามสำนักที่สองนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ แนวทางเล่ามือนี้ของเซียนสองห้องนะคะ บอกว่า เด่นวิ่งรูดไปที่ห้ากับหกค่ะ จับคู่มาหกหางเนาะ ร่วมตัวกันเป็นแปดหางด้วยกันนะคะ จับคู่มีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด กันไปที่หกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ ฝากเลขสามโตสองหาง ห้า สอง หก แล้วก็หก หนึ่ง ห้านะคะ ส่วนโตที่เอ่อพอเซียนสองห้องเนาะเน้นนักนะคะ พอเพิ่นเน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า และก็สองหกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบส่วนตัวเนาะอ่าตามนี้ละแนวทางของพอเซียนสองห้องเล่ามือนี้นะคะ แคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ จวดจาดฟาดยาวรถดิเซียนซองขั้นในเว้านี่ไปรถดิไหลลื่นปืดลื่นปืดรถดิเออ <laughs> หิบไล่หิบเฝ้าไปถอลี่ล่าหลายว่าสั่น เอฟ ซี ว่าเออเอาต่อสำนักที่สามกันนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของ เซียนโคราชนะคะนี่ เลขลาวมื้อนี้ของเซียนโคราชนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่สองกับห้าค่ะ จับคู่มามีแปดศูนย์ สองศูนย์สองนะคะห้าสอง ศูนย์ห้า แปดสอง แปดห้านะคะกันไปที่เก้าห้า เก้าสอง ศูนย์เก้าค่ะ โตที่เซียนโคราชมักแห้งเนาะเพิ่นเน้นนะคะชอบส่วนโตก็ว่าได้นะคะเพิ่นวงกลมไปที่แปดศูนย์ ศูนย์ห้า แปดสอง แล้วก็แปดห้าเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะโตเน้นของเซียนโคราชนี่ก็น่าจับตามองคือกันนะคะลองเบิ่งเนาะ โอ้เว้าลืมเว้าอันนี้นะคะ <laughs> ลืมนะคะโตวิ่งโตลูดนี่เซียนโคราชเขียนโตแดงๆน้อยๆนี่บอใบไม้ว่าสั่นไว้ข้างๆเลขห้าเซียนซองบ่แน่ใจว่าแปลว่าหยังคุณพ่อคุณแม่ลองแปลเบิ่งนะคะสิว่าบนบ่ฮือจังใดเน้นหนักไปที่บนบ่เนาะนะแล้วก็ข้างล่างนี้นะคะเซียนโคราชฝากเลขหลักร้อยมามื้อนี้ได้มากก็มีเลขศูนย์เลขสองเลขห้าวงกลมไปที่เลขศูนย์เนาะในส่วนหลักร้อยนะคะฝากเลขสามโตสามหางแล้วก็เลขสี่โตอีกสองหางนะคะเลขสามโตก็มีศูนย์ ห้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด ศูนย์เลขสี่โตแปด ศูนย์ ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สองค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เลือกเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบ่ได้ให้ตามเบิดทุกโตนะคะให้ เอฟ ซี เบิงเป็นแนวทางนะคะเลือกเบิงมักเลขติดศูนย์บ่เฮ้อจังใดนะคะเบิงลองพิจารณาเบิงนะคะเลือกเอาคู่ที่ชอบคู่ที่ใช่นะคะ โอ้คือเว้าดีเห็นนอกบ้านนี้ <laughs> เอาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ โอเคแล้วนะคะไปต่อนะคะ ไปต่อสำนักที่สี่นะคะมาต่อกันที่แนวทางของเซียนสิรินธรเนาะ เลขลาวมื้อนี้นะคะพอเซียนสิรินธรเด่นไปที่สี่กับสองล่องแปดนะคะจับคู่มากก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สองสาม สองหก แปดศูนย์ แปดสองกันไปที่แปดแปดนะคะฝากเลขสามโตมาพร้อม สองสี่แปด สองสี่เจ็ด สองสี่เก้า สองสี่ศูนย์ สองสี่สองแล้วก็สองสี่ห้านะคะ แล้วก็มื้อนี้พิเศษแน่จักหน่อยฝากรางวัลที่หนึ่งนะคะมา เอฟ ซี ซอยกันรุ่นซอยแน่ว่าสั่นหนึ่งหางด้วยกันนะคะ หกหกเจ็ดห้าหกห้าติดติดว่าสั่นหาออกมาหามันออกอีหลีลองซอยกันรุ่นแน่ว่าสั่นเด้เออส่งคืออยู่คุณพ่อคุณแม่นะคะลองเบิ่งเนาะ นี่ละแนวทางของเซียนสิรินธรมือนี้นะคะแคปหน้าจอได้เลยโตเน้นนักของพ่อกะฮะละเลขวิ่งเลขเด่นฮะละเนาะถ้าบ่มักโตที่พ่อจับคู่มาให้นะคะก็เอาโตเด่นนี่ไปจับใส่ ที่ดีที่เด็ดทางอื่นก็ได้นะคะหรือว่าจะไปวิ่งไปเมื่อยไปแล่นก็ว่ากันไปเนาะ อ่าโอเคนะคะ มาถึงสำนักสุดท้ายนะคะสำนักที่หาแล้วนะคะมาปิดท้ายกันเหมือนเดิมที่แนวทางของลาวปริศนานะคะนี่ ลาวปริศนามือนี้ขอทวงคืนบัลลังก์นะคะบอกว่า คัดเน้นเฟ้นให้แล้วนะคะสิบ่ให้พลาดแต่ว่าถ้าพลาดก็อย่าว่ากันว่าสั่น <laughs> ลาวปริศนาวันนี้นะคะเด่นวิ่งไปที่ห้าค่ะ อ่าเลขติดหาหละคุณพ่อคุณแม่ก็เลยวิ่งหาเนาะมีจับคู่มาสี่หางคือเก่านะคะกับมีหาหนึ่งหาสามหาเจ็ดหาเก้านะคะลองดูเนาะเป็นแต่คือบอชอบน้ำบอนะคะชอบก็ค่อยจัดคัดกับพานคือเก่าหละอ่าบ่มีไผหูเนาะว่าเลขจะออกยังแท้นะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเขาสิว่าบ่เนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้รวมห้าสำนักในคลิปเดียวนะคะเบิ่งคลิปนี้จบแล้วกะอย่าฝ่าวตัดสินใจเด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวค่อยติดตามแนวทางของผู้เฒ่านำโชคก่อนว่าพ่อจะปล่อยตัวใดในมือนี้นะคะเอามาวิเคราะห์เอามาเปรียบเทียบใส่กันนะคะว่าเลขใดเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานเนาะค่อยลงทุนค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะในส่วนลาวมือนี้เนาะเซียนส่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะทุกท่านทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยมันมันกันหยิบจับตัวใดตามแนวทางของไผอยู่นะคะกะขอให้คุณพ่อคุณแม่สมดังปรารถนานะคะโชคเฮงโชคหมานนะคะเย็นนี้รวยรับทรัพย์นะคะเฮลั่นยกช่องกันเลยนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ฝากลงคลิปให้แล้วก็จะไปโทรสัมภาษณ์พ่อสุระให้นะคะโอเคนะคะโอเคเนาะเออโอเคลงทำแม่บานนี่เออหาหมองลงอยากทดีเส้นซองก็ได้อ่ะเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ